เราถามตัวเองทุกวัน ทุกนาทีที่ตื่น ว่าทำยังไง ให้สิ่งที่เราเฉพาะทาง ไปไกลได้มากกว่านี้
คุณตาครับพาผมบินหน่อยครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรารวบรวมข้อมูลการรักษาโรคกระดูกสันหลังและข้อมากมาย หลากหลายอาการ ฟังทุกความรู้สึก รับรู้ ทุกความเจ็บปวดของคุณ และตั้งคำถามกับตัวเองอีกมากมาย ว่าเราจะรักษาโรคกระดูกให้คุณ มากกว่าที่ทำอยู่ได้แค่ไหน จะทำให้คุณปลอดภัยยิ่งกว่านี้
ตัว nanobot ที่จะมาช่วยในการ
พักฟื้นได้สั้นกว่านี้ ด้วยเทคโนโลยีอะไร ผ่าตัดส่องกล้องให้แผลเล็กลงกว่าที่เคยทำได้อีกไหม
สวัสดีครับ ที่นี่โรงพยาบาลเอส
พัฒนาคุณภาพ
ระดับโลกนะครับ
ให้ดีกว่าเดิม รูปแบบไหน ด้วยความรัก ความทุ่มเท ที่แม้จะเหนื่อยแค่ไหน ถูกมองว่าทำขนาดนี้ไปเพื่ออะไร แต่เราก็ไม่เคยหยุด เพราะเป้าหมายของเรา อาจไม่ใช่ชื่อเสียง รางวัล หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่คือคุณค่า ที่ชีวิตนี้ได้ทำให้รอยยิ้มของคุณ
คุณตากลับบ้าน
กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง
เพียงแค่เห็นเธอยิ้มแค่เพียงได้เห็นเธอนั้นมีความสุขฉันก็พอใจให้เธอยิ้มได้อีกครั้ง
คุณค่า ที่มีความหมาย ให้เรามุ่งมั่น ใส่ใจ และพัฒนาทุกเวลาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้เห็นคุณมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งความสุข แบบเดียวกับผู้ที่มารักษากับเรามีได้ ก็คือความสำเร็จของเราแล้ว
ได้คืนเวลาที่มีความหมายกลับมาให้เธอ
โรงพยาบาล เอส เฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ Bring Back Quality Time คืนช่วงเวลาแห่งความสุขให้ชีวิตคุณ ดูแลคุณได้ ทุ่มเททุกนาที ปวดหลังปวดข้อ โทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด